สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนา Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านผมนะครับอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ อยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศนะครับ ก็ซื้อขายกันได้ทั่วประเทศนะครับ สบายใจไร้กังวลนะครับ ส่งเหรียญมาขายก็ได้รับเงินแน่นอนนะครับ ซื้อเหรียญไปนะครับ โอนเงินมาจะซื้อเหรียญนะครับ ก็ได้รับเหรียญแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ 1-3 คลิปนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ให้ดูชื่อผู้ส่งกันก่อนนะครับนี่นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับสืบเนื่องจากผมเคยประกาศรับซื้อเหรียญไปนะครับจำนวน 10 เหรียญนะครับ ในราคาเหรียญละ 1,300 บาทนะครับ ก็ เพื่อนๆขอเรียกว่า สมาชิกท่านนี้นะครับ ก็ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันคุณจักรพงศ์นะครับ ก็คุณจักรพงศ์นะครับ ก็น่าจะเห็นประกาศที่ผมประกาศทางช่อง YouTube นะครับ ก็เลยทักไลน์มานะครับ บอกว่ามีเหรียญตัวนี้นะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ขอ อนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ คุณจักรพงศ์ก็คุ้นเคยกับผม ค่อนข้างจะก็คุ้นเคยกันมานานนะครับ ก็ผมก็เป็นเพื่อนกับคุณจักรพงศ์ใน Facebook ด้วยนะครับ ก็เคยซื้อขายเหรียญกันนะครับ ผมก็เป็นพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายก็ ซื้อขายให้คุณจักรพงศ์ได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ คุณจักรพงศ์นี่ก็ของเยอะนะครับ เหรียญพวกแปลกๆ เหรียญปั๊มเคลื่อนอะไรก็ได้จากผมไปก็พอประมาณแล้วก็ นักสะสมตัวยงเลยนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ ก็เป็นของดีเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ลองขอแบ่งกับท่านดูนะครับนี่นะครับ มาแกะเลยนะครับ กล่องนี้นะครับมาดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ผม ประกาศรับซื้อแล้วก็นี่นะครับ เพื่อนๆท่านนี้นะครับ แบ่งมาให้ผมนะครับ มาดูซิว่าผม ซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ที่ประกาศไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับ ในกล่องนี้ คือมีออเดอร์มีคิวจองหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ผมมาตั้งรับของให้กับ FC นะครับที่สั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ ก็ อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็ จะไม่ให้เสียเวลานะครับ มาดูกันที่ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ถ้าใครมีประมาณนี้ก็ส่งมาขายได้นะครับ ส่งรูปมาสอบถามกันก่อนนะครับ นี่นะครับว่า ตรงตามที่ทางช่องผมประกาศรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ3เหรียญนะครับ30 บาท30 บาทนะครับส่งมาแค่30 บาทนะครับ ได้เงินกลับไป เท่ากับ 3,600 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร30 บาททำไมมูลค่ามันสูงถึง 3,600 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่ก็เป็นเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คของเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะโอนเงินนะครับ นี่หลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญ10 บาท ปีอะไรนี่นะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็มี FC นะครับต้องการแล้วก็ให้ผมจัดหาให้นะครับนี่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เพิ่มมานะครับเดี๋ยวก็จะส่งรูปให้กับ FC ที่สั่งจองกันมานะครับดูนะครับว่า เป็นยังไงพอได้ไหมนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับอันนี้เป็นแพ็คเขียวนะครับที่ผมเคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับเพื่อนๆที่ผมทำคลิปตั้งรับว่า ต้องการ10เหรียญนะครับ เหรียญละ 1,300 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะเป็นอยู่ในแพ็คแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็มาดูตัวเหรียญกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับมาเป็นชุดแบบนี้นะครับซื้อ 1,300 นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีก็ทักมาได้นะครับก่อนที่โควต้าจะเต็มและจะไปตั้งรับที่ 1,200 เหมือนเดิมนะครับนี่แพ็คฟ้านะครับ นี่นะครับ แพ็คฟ้านี่ก็ มีเจ้าของแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้มา1เหรียญนะครับ น่าจะแกะยากนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เหรียญก็ยังสวยนะครับ แต่มีตรงนี้นิดนึงนะครับก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นรอยนะครับ เป็นรอยขอบนิดนึงนะครับ แต่ตัวเหรียญก็ยังโอเคนะครับก็ ตรงตามที่คุยกันนะครับ3เหรียญนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินนะครับให้กับ ให้กับเนี่ยเจ้าของเหรียญที่ส่งมาให้ผมเนี่ยครับเนี่ยครับ10 20 30 30 บาทนะครับแลกเงิน 3,600 บาทนะครับนี่นะครับตัวนี้ออกจากกรมธนารักษ์เมื่อปี 31 นะครับอยู่ที่แพ็คละ300 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ แพ็คละ300 บาททั้งแพ็คฟ้าแล้วก็แพ็คเขียวตัวนี้นะครับแพ็คฟ้าจะออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับปี 31 ข้างในก็เป็นใบเซอร์นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะครับ13 กันยายน 2531 นะครับโลหะ2สีน้ำหนัก 8.5 กรัมเนี่ยนะครับเหรียญ10 บาทนะครับน้ำหนัก 8.5 กรัมเหมือนที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับนี่นะครับมาตรฐานหลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ใหม่ซีรีส์เก่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ก็จะรีวิวแล้วก็โอนเงินให้กับเจ้าของเหรียญนะครับบันทึกคลิปวันนี้นะครับตรงกับวันที่12 เมษายนนะครับประมาณ3 โมงนะครับไม่เกิน 3 โมง 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับปี 31นะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับส่งรูปมาได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับยังรับซื้ออยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้แพ็คเขียว นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครปล่อยกันนะครับเหรียญตัวนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะสลับด้านเดี๋ยวผมค่อยใส่ใหม่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีนะครับสนใจอยากจะขายนะครับถ้าไม่เป็นแพ็คนะครับเป็นเหรียญก็ได้เป็นเหรียญผ่านใช้ก็ได้นะครับก็รับซื้อเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือน เหรียญปี31สภาพผ่านการใช้งานเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆขออนุญาตหาดู ว่าเก็บไว้ไหนละ บางทีเหรียญมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยเหมือนตัวเนี้ย สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับก็ซื้อเหรียญละ800นะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ของผมเองนะครับ ปี31นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเนี่ย31นะครับอันนี้ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ซื้อนะครับ800นะครับที่ผมเคยทำคลิปไปครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีนะครับก็ส่งมาสอบถามราคากันก่อนได้นะครับถ้าพอใจย้ำนะครับว่าถ้าพอใจในราคาที่ทางช่องผมเสนอไปผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ว่า เพื่อความชัวร์แล้วก็เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆนะครับลองส่งไปสอบถามหลายๆช่องได้นะครับว่าช่องไหนได้ราคาสูงนะครับก็สามารถขายได้ช่องนั้นได้เลยนะครับคือผมไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับที่ไหนรับซื้อแพงก็ ขายที่นั่นได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่ว่าช่องผมมารับซื้ออยู่800นะครับถ้าพอใจในราคาก็ ส่งมาขายได้เลยนะครับรับซื้อแน่นอนรับซื้อไม่อั้นนะครับนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปี31นะครับตัวนี้ก็ถ้าไม่นับปี33ก็จะเป็นตัวติดลำดับที่1นะครับตัวนี้นะครับผลิต 60,000 กว่าเหรียญนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับในชีวิตประจำวันนะครับได้เหรียญมาแบบนี้นะครับลองพลิกดูนะครับถ้าเป็นปี3141พวกนี้ขายได้หมดเลย3141 34 42 53นะครับพวกเหรียญ Error Coin อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตนะครับนี่นะครับอันนี้ของผมนะครับแล้วก็นี่ ซื้อจริงแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกรายการที่ประกาศรับซื้อนะครับนี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ 3,600 ไม่ใช่ 1,300 1,300 นะครับ เนี่ยชุดเนี้ย30 บาทแลกเงิน ได้ 3,600 บาทนะครับเพื่อนๆคุ้มค่ามากนะครับถ้าเพื่อนๆได้มา โดยที่แบบ ไม่ต้องซื้อมาในราคาสูงนะครับก็ลองค้นหาดูนะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าไปเจอตามแผงพระตามร้านหนังสือตามร้านของเก่าร้านหนังสือเก่าอะไรแบบเนี้ย ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าไม่ถึงพันหรือว่าหลักร้อยเพื่อนๆซื้อมาได้เลยนะครับเพื่อนๆเปิดแล้วดูเป็นปี31นะครับเปิดแล้วดูเป็นปี31แพ็คเขียวแบบเนี้ย เอามาขายผมได้นะครับผมรับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มารีวิวแล้วก็มาให้ดูนะครับว่า ซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงๆนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับติดต่อได้ไม่ยากนะครับ ช่องผมนะครับติดต่อไม่ยากนะครับเพื่อนๆ LINE ID 0954124443 ทักมาได้เลยนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับแต่ว่าตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เดินทางช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับใช้ชีวิตของท่านด้วยความไม่ประมาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ปลอดภัยแล้วก็โชคดีปีใหม่ไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ